อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ฟะกอดกาลอัลลอฮุตะบารักวะตะอาลาวะฮุวะอัศดะกุลกออิลีนวะลาตะฮินูวะลาตะฮซะนูวะอันตุมุลอะลาวนะอินกุนตุมมุมินีน ศอดะกัลลอฮุลอะซีม ขอความสุขสวัสดีความกรุณาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านที่รักและเคารพยิ่งทุกท่านครับ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับถ้าเราจะพูดกันถึง ความจริงอันเป็นแก่นแท้ของอิสลาม ผมคิดว่า คำถามคำนี้ คำถามประโยคนี้ คงทำให้ท่าน มีความลำบากพอสมควรต่อการที่จะตอบคำคำนี้ ความจริงอันเป็นแก่นแท้ของอิสลามนั้นอยู่ที่ไหน หลายคนอาจจะตอบว่าทุกอย่างที่อิสลาม สอนมันก็คือความจริง และก็มันก็คือแก่นแท้ทั้งนั้น ไม่มีสิ่งใดที่อิสลามสอนว่ามันคือ เปลือก หรือมันคือ สิ่งที่ไม่ใช่แก่นแท้ ทั้งหมดอันเป็นคำสอนของอิสลามเรียกว่าแก่นแท้ทั้งสิ้น ท่านทั้งหลายครับถ้าอย่างนี้ก็ทำให้มองอะไรดู ดูเข้าใจยากขึ้น ที่จริงแล้วความจริงอันเป็นแก่นแท้ของอิสลามนั้น เราพบได้จากการที่เราพยายามศึกษาดูคำสอนต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป้าหมายแห่งคำสอนเหล่านั้น ทุกกฎทุกกติกาหรือกล่าวได้ว่าทุกศาสนา ล้วนแล้วแต่สอนให้คน ทำดี สอนให้คนหลีกห่างในเรื่องของการทำความชั่วซึ่งเป็นคำสอนที่แต่ละศาสนามุ่งเน้น ในส่วนของความดีในมุมมองของศาสนานั้นๆจะเป็นอย่างไรมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่แต่ละการมองเห็นอะไรว่าดี อาจจะมีความแตกต่างกันในเชิงสาระหรือในเชิงของรายละเอียดตรงนั้น สำหรับคำถามที่เราตั้งกันขึ้นมาเพื่อที่จะคุยกันในวันนี้ว่าความจริงอันเป็นแก่นแท้ของอิสลามอยู่ตรงไหนนั้น ครับเนื่องจากเรามีความจำเป็นจะต้องเดิน ใช้เวลาในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ให้ถึงเป้าหมายแห่งความจริงอันเป็นแก่นแท้ของอิสลาม หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ว่าคอยรุมาอุติยัลอินซานคุลุกุนฮัสนุน สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ได้รับนั่นก็คือ การมีมารยาทอันดีงาม ครับมันเหมือนกับผมกำลังจะพูดตรงนี้ว่าความจริงอันเป็นแก่นแท้ของอิสลามก็คือมุ่งเน้นให้ทุกคน มีกิริยามารยาทอันสง่างาม มีมุมมองที่ดี ไม่ว่าอาการที่พึงแสดงออกให้คนเขามองได้ ให้คนเขาสัมผัสได้ให้ผู้อื่นมองให้ผู้อื่นสัมผัสได้นั้น มันจะเป็นอาการอะไรก็ตาม ให้เขาทุกคนเมื่อมีโอกาสได้มองได้สัมผัสมองว่าดี สัมผัสว่าดี นั่นคือความจริงอันเป็นแก่นแท้ของอิสลาม คอยรุมาอุติยัลอินซานคุลุกุนฮาซานุน สิ่งที่มนุษย์ได้รับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่อัลลอฮ์ได้ให้มาก็คือการมีกิริยามารยาท มีบุคลิกภาพอันสง่างาม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่าวะอินนะกะละอาลาคุลุกินอาซีมแท้จริง ท่านนั้นโอ้มุฮัมมัด ท่านเป็นผู้ซึ่งมีบุคลิกภาพอันสง่างาม เราเป็นผู้ที่ได้รับคำสอนให้ปฏิบัติตามพระบรมศาสดาท่าน ซึ่งก็แปลได้ความว่าเราผู้ร่วมอุดมการณ์ร่วมพรรคเดียวกันกับพระบรมศาสดานั้น จำเป็นที่จะต้องรักษาวินัยตามกฎแห่งพรรค ซึ่งวินัยหรือแก่นแท้แห่งวินัยความจริงอันเป็นแก่นแท้ก็คือ การพยายามแต่งแต้มต่อเติมสีสันให้แก่ตัวเราเองเพื่อ ให้เป็นบุคคลที่มีบุคลิกภาพอันสง่างามบุคลิกภาพอันดีงาม ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ถ้าหากเราจะมองกันดูความหลากหลายที่มีอยู่ในคำสอนของศาสนานั้นเราก็จะพบว่า มีทั้งในเรื่องใช้และในเรื่องห้าม ในส่วนของใช้นี่ก็ใช้ให้ปฏิบัติ ระหว่าง ตัวเรากับตัวเราหมายถึงว่าปฏิบัติเพื่อตัวเอง การดูแลตัวเองซึ่งถือเป็นอามานะห์เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ได้มอบให้เรารับผิดชอบ นอกเหนือไปจากจะมีในส่วนตรงนั้นแล้วก็ยังมีสัมพันธภาพระหว่างเรากับพระเป็นเจ้านี่ก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับอิบาดัตละหมาดบวชซะกาต แล้วยังมีความผูกพันสัมพันธภาพระหว่างเรากับมนุษย์ ระหว่างเรากับเพื่อนบ้านระหว่างเรากับพี่ระหว่างเรากับน้องระหว่างเรากับพ่อระหว่างเรากับแม่ ทั้งหมดแห่งคำสอนในเรื่องของการใช้ ซึ่งได้ฉีกมาจาก แง่มุมต่างๆออกมาเป็นสัมพันธภาพต่างๆเหล่านี้และรวมตลอดไปจนกระทั่งสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม นะครับทุกรูปแบบทุกประการทั้งหมดเหล่านั้นเราลองเอามาพิจารณากันดู ในสายตาที่เราสามารถมองอย่างครอบคลุมลงไปเราจะพบว่าจริงๆแล้วความจริงอันเป็นแก่นแท้มันก็อยู่ตรงนี้ แปลได้ความว่าเราสามารถที่จะไปพูดไปคุยไปบอกกับใครก็ได้ ว่าอิสลามนั้นมุ่งเน้นเป้าหมายหลักก็คือต้องการที่จะให้ทุกคนมีบุคลิกภาพ มีกิริยามารยาท มีคุลุกอันสง่างาม ดีงามแปลว่าใครเห็นใครชอบใครเห็นใครชมเห็นแล้วอยากเห็นอีกชมแล้วก็ชมอีก ลองคิดดูถ้าแต่ละคน พยายามที่จะสอยพยายามที่จะเก็บพยายามที่จะปฏิบัติ ตามแก่นแท้หรือความจริงอันเป็นแก่นแท้ของอิสลามดังที่ได้เข้าใจมาแล้วกันด้วยกันทุกคน สภาพสังคมไม่ว่าจะเป็นสภาพสังคมภายในครอบครัวสภาพสังคมภายในท้องถิ่นตลอดจนกระทั่งในระดับ ใดๆก้าวไปจนกระทั่งระดับโลกนี้ที่ประกอบมาจากหลายประเทศ ท่านทั้งหลายครับ เราจะอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขมีการเอื้ออาทรสงเคราะห์เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ท่านทั้งหลายครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถพูดให้กับใครเขาฟังและเขาก็จะต้องยอมรับแล้วก็มีความยินดี แต่ในส่วนของเรานี้เราลองมาดู ว่าจริงๆแล้วตัวนี้ประการนี้มันเป็นความจริงอันเป็นแก่นแท้ของอิสลามไหม ท่านทั้งหลายครับในเรื่องของอิบาดัตนี่มันคือริยาดอห์ อิบาดัตคือกีฬา เรารู้จักการกีฬาเป็นอันดีว่าแก่นแท้ของกีฬานั้นให้ภูมิคุ้มกัน ให้เราเป็นคนที่มีชีวิตอยู่อย่างเริงร่า ไม่ถูก โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน แล้วก็ประโยชน์ที่เราได้รับจากกีฬาที่เรารู้จักกันนั้นมันมีมากมายกีฬาไม่ได้จบกันตรงแพ้หรือตรงชนะ ครับกีฬามันเป็นเรื่องทำลายสถิติ มันเป็นเกมการแข่งขันที่เป้าหมายจริงๆไม่ใช่ให้คนเอาหินเอา เอาขวดขว้างปากัน แต่ต้องการที่จะให้ทุกคนได้ฟูมฟักตัวเองให้ได้มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ซึ่งมีเวลาไม่มากนัก ให้สามารถบริหารให้มันเกิดคุณภาพ การกีฬาจึงไม่ได้เหมาะ แต่เพียงเฉพาะในวัยของเยาวชนเท่านั้นคนทุกรุ่นทุกวัยย่อมที่จะต้องอาศัยการกีฬาหรือริยาดอห์ ซึ่งเราน่าจะแปลตรงนี้เพื่อให้ดูไม่เขินว่าคนแก่ก็ต้องเล่นกีฬาด้วยหรือ นั่นหมายความว่าการขัดเกลา การฝึกฝน กีฬาในความหมายของการขัดเกลาและการฝึกฝนนี่แหละ มันคือกีฬาในการที่ถูกนำมาเปรียบเปรยกับเรื่องของอิบาดัต การอิบาดัตต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นละหมาดบวชซะกาตหรือการทำดีใดๆก็ตามทั้งอิบาดัตที่มีรูปแบบไม่มีรูปแบบมีเวลาไม่มีเวลา ต่างๆเหล่านั้นน่ะมันคือขั้นตอนของการขัดเกลาการฝึกฝน ให้ผู้ปฏิบัติอิบาดัตนั้น ได้รับการขัดเกลาได้รับการฝึกฝนตรงนี้เราจึงพูดว่า อิบาดัตก็คือกีฬา ในแง่มุมของการฝึกฝนในแง่มุมของการ ขัดเกลา ครับมันเป็นเกมการแข่งขันด้วย อัลกุรอานบอกว่าฟัสตะบิกุลคอยรอตท่านทั้งหลายจงแข่งขันกันทำความดี ครับในเรื่องของอิบาดัตซึ่งเปรียบได้กับกีฬามันก็คือเกมการแข่งขันแต่กีฬาตรงนี้มันเป็นกีฬาที่ไม่มี ไม่มีคำว่าแพ้ไม่มีคำว่าชนะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะชนะได้เหมือนเหมือนกัน และในขณะเดียวกันทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้ได้เหมือนเหมือนกัน ท่านทั้งหลายที่เคารพส่วนจะชนะกันในในจำนวนแต้มกี่แต้มทำลายสถิติกันได้แค่ไหนเพียงใดนั่นมันเป็นรายละเอียดที่อัลลอฮ์จะเป็นผู้พิพากษาเอง ท่านทั้งหลายที่เคารพครับเมื่อเราได้รับรู้ความจริงอันเป็นแก่นแท้ของอิสลามดังได้กล่าวแล้ว ก็อยากจะมาพูดในมุมหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นผลขยายที่ออกมาจาก คำพูดโดยสรุปที่ได้กล่าวมาแล้ว หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งอิหม่ามกอซาลีได้นำมากล่าวไว้ในหนังสืออิฮยะของท่าน หะดีษดังกล่าวพูดถึงเรื่องเสาหลัก ของการที่เราจะ ช่วย กันจรรโลงสังคม อันนี้มันเป็นมาตรการในการจรรโลงสังคมรูปแบบหนึ่ง ซึ่งถ้าหากว่าเราทำอย่างนี้ได้สังคมเราจะเป็นสังคมที่รู้รักสามัคคี พระศาสดาได้กล่าวเอาไว้ว่าเอาซะกูอุรัลอีมาน เอาซะกูอุรัลอีมานอัลฮุบบุฟิลลาห์วัลบุกดุฟิลลาห์รอวาฮุลอิหม่ามอะห์มัด ซึ่งมีความว่า ห่วงหลักห่วงเกาะยึด ที่แข็งแรงที่สุดของอีมาน อีมานนี่มีห่วงเกาะยึดที่แข็งแรงที่สุด คือ ความรักของเรา คือความโกรธของเรา ที่เราบริหารและจัดการมันถูก กล่าวคือเรารักในทุกๆสิ่งที่อัลลอฮ์รัก และเราก็เกลียดในทุกๆสิ่งที่อัลลอฮ์เกลียด เราจะไม่ทำสลับกันเราจะไม่รักในสิ่งที่อัลลอฮ์เกลียดเราจะไม่เกลียด ในสิ่งที่อัลลอฮ์รัก ใครก็ตาม อีหม่านของเขา ทำให้เขาเป็นคนรักในสิ่งที่อัลลอฮ์รัก ทำให้เขาเป็นคนเกลียดในสิ่งที่อัลลอฮ์เกลียดนั่นแปลได้ความว่าอีหม่านของเขานั้น ได้เกาะยึดอยู่กับห่วงที่มีความสำคัญได้เกาะยึดได้ผูกพันอยู่กับห่วงที่แข็งแรงที่สุดหรือเราเรียกกันว่ามีเสาหลักที่ชัดเจนนั่นเอง ด้วยหะดีษและด้วยความหมายของหะดีษบทนี้ จึงทำให้เราได้รับความเข้าใจว่า ใครก็ตาม รัก ใครอีกคนหนึ่ง เขาก็จะ ร่วมกัน เกลียด ศัตรูของกันและกัน ใครก็ตามเกลียดสิ่งหนึ่ง เขาก็จะรักในสิ่งที่ ทั้งสองฝ่าย มีรัก หรือพูดกันสั้นๆก็คือรักสิ่งนั้นรักใครก็ตามจะต้องรักในสิ่งที่เขารัก เกลียดใครก็ตามจะต้องเกลียดในสิ่งที่เขาเกลียดนั่นเอง ท่านทั้งหลายที่เคารพครับที่รักกันอยู่เนี่ยรักเพื่ออัลลอฮ์ บรรดาซะลาฟุสซอและห์ ได้กล่าวเอาไว้ว่า มีรายงานจากกลุ่มซะลาฟุสซอและห์ว่า บรรดาคือส่วนหนึ่งจาก พฤติกรรมของพวกเขารอฎิยัลลอฮุอันฮุม พวกเขาเหล่านี้จะมีความรู้สึก ดีใจเมื่อได้เห็นคนรักอัลลอฮ์หรือเมื่อได้เห็นอะไรก็ตามมันอยู่ในระบบแห่งเส้นทางหรือตัดทางสู่ความรักแห่งอัลลอฮ์ และในขณะเดียวกันเขาก็จะมีความรู้สึกเสียใจ ที่เห็นว่าเส้นทางใดก็ตามตัดเฉยไฉออกไปจาก แนวทางที่จะ ไปได้มีโอกาสน้อมนำเอาความรักจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน ฟะกานูลายัฟอาลูนะฟิอลันลายัสฮับบูนะอะคอนอิลลาอินอาลิมูริดัลลอฮ์ตะอาลา เขาจะไม่รักใคร จะไม่เป็นพวกกับใครจะไม่ประกาศตัวเป็นพี่เป็นน้องกับใครนอกจากเขาจะรู้ก่อนว่า บุคคลคนนั้นได้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความพอพระทัยของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะไม่รักฟะลายุฮิบบูนะอะฮะดันวะลายุบกิดูนะฮูลิอิลละตินดุนยาวียะห์ เขาจะไม่รักใครจะไม่เกลียดใครด้วยเหตุผลทางดุนยา จะรักหรือจะเกลียดก็ด้วยเหตุผลที่เป็นอาคิเราะห์เพียงประการเดียวเท่านั้น มีรายงานอีกหะดีษหนึ่งพูดกลับกันกับหะดีษบทที่แล้วว่าอัลฮุบบุฟิลลาฮ์วัลบุกดุฟิลลาฮ์มินเอาซะกุอุรัลอีมาน รักในสิ่งที่อัลลอฮ์รักเกลียดในสิ่งที่อัลลอฮ์เกลียดนั่นคือเสาหลักที่แน่นที่สำคัญของอิสลาม ท่านทั้งหลายที่เคารพครับสิ่งที่เราน่าสนใจมันมีรายละเอียดต่อเติมมาอย่างนี้ครับว่า ท่านอาลีบินฮุเซนรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้กล่าวว่า ลายัสตอฮิบูอิสนานอะลากอยริตออะติลลาห์อิลลาตะฟัรรกูอะลากอยริตออะติลลาห์ ซึ่งมีความว่าคบกันเพื่อทรยศต่ออัลลอฮ์เขาก็จะต้องจากกันในลักษณะที่มีการทรยศต่อกัน หรือทรยศต่ออัลลอฮ์ คบกันเพื่อทรยศก็จะแยกกันอย่างทรยศนั่นเอง ท่านทั้งหลายท่านยูซุฟบินอัสบัตรอฮิมะฮุลลอฮ์ ได้กล่าวว่าอิซาดะคอลตุมอะลัซซอลิมีนฟะลาตะคุซุฮุมบิดดุอา เมื่อท่านไปอยู่กับบรรดาคนที่อธรรมคนที่อัลลอฮ์เกลียด ท่านทั้งหลายอย่าไปขอดุอาให้เขา อย่าเจาะจงการขอดุอาเพื่อพวกเขา เพราะอะไรฟะอินนะฮุมฮารบุลลอฮ์เพราะพวกเขาเหล่านี้ทำสงครามกับอัลลอฮ์ทำสงครามกับรอซูล วะลากินอันอุดอูลิลมุสลิมีนแต่ท่านจงขอให้แก่คนที่เป็นมุสลิม ฟะอิงกานูมินฮุมลาอิกิกอตฮุมุดดะวะและแม้ว่าพวกและหากพวกเขาคือบรรดาคนอธรรมอยู่ในกลุ่มของคนที่เป็นมุสลิมเขาก็พลอยได้รับอยู่แล้วอย่าไปขอเจาะจงให้แก่พวกเขานั่นคือทัศนะของยูซุฟบินอัสบัต เวลาเราคบกับคนซึ่งเรากำลังพูดกันถึงเรื่อง เรารักใครก็ต้องรักสิ่งที่เขารักด้วยท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าอิซาซอฮิบตะอะฮะดัลลาตัสอัลอันมาวัดดะติฮิละกะ วะลากินอุนซุรมาฟีกอลบิกะวะนัฟซิกะ ฟะอินนะมาอินดะกะมิสลัลลซีอินดะฮูอะลาฮัดดินสวะ ครับตรงนี้น่าน่าฟังมาก ตรงนี้มีความเข้าใจว่าเมื่อท่านคิดจะคบกับใครก็ตาม ท่านอย่าถามเขาว่าเขารักท่านหรือเปล่า แต่ท่านจงมองว่า มองลงไปในหัวใจของท่านมองดูตัวท่าน เพราะความรู้สึกที่มีอยู่ในใจเราความรู้สึกที่มีอยู่ที่ตัวเรามันจะเหมือนกับความรู้สึกของเขาคนนั้นที่เราคิดอยากจะรักเขายังไงอย่างนั้น อย่าถามว่า รักฉันหรือเปล่า แต่จงถามตัวเราเองว่า เรารักเขาหรือเปล่า ถ้าเรารักเขาไม่มีใครที่ เรารักเขาเขาจะเกลียดเราไม่มี อยากได้ต้องให้ก่อนเมื่ออยากได้รักเราก็รักเขาก่อน เขาอาจจะยังไม่รู้ว่ารักเรานั้นบริสุทธิ์ บางทีเราอาจจะถูกปฏิเสธ ในรักนั้นในเบื้องต้นๆแต่ท่านทั้งหลายที่เคารพครับเมื่อเขาได้เข้าใจในความรักอันบริสุทธิ์เหลือเกินที่เราได้หยิบยื่นให้แก่เขา ไม่มีใคร ไม่มีใครที่จะปฏิเสธความรักอันบริสุทธิ์ที่ได้รับจากใครก็ตามหากแต่จะตอบรับ รักนั้นในทันทีเลยทีเดียว ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ ได้รายงานว่ายุตาบิลอับดิเยามัลกิยามะฮ์บัยนะยะบัยนะยะดะยิลลาฮิตะอาลา ในวันกิยามะฮ์นั้นบ่าวของพระองค์จะถูกนำมาที่อัลลอฮ์ ฟอยกูลุอัซซะวะญัลและอัลลอฮ์จะถามบ่าวทุกคนว่ารักฉันไหม ท่านทั้งหลายครับตรงนี้แหละ เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาฟอก นำมาดูแลตัวเรา ว่าเรารักอัลลอฮ์ไหม อย่าพูดนะครับว่ารัก อย่าพูดด่วนเกินไป เพราะเราได้คุยกันมาโดยตลอดว่าถ้าเรารักอัลลอฮ์เราก็ต้องรักในสิ่งที่อัลลอฮ์รัก และก็จะต้องเกลียดในสิ่งที่อัลลอฮ์เกลียด เราลองดูครับว่าในขณะที่เรากำลังอยากจะตอบเหลือเกินว่าเรารักอัลลอฮ์เนี่ย เราเกลียดในสิ่งที่อัลลอฮ์เกลียดทุกอย่างไหม เรารักในสิ่งที่อัลลอฮ์รักทุกอย่างไหม เราอยู่ในครอบครัวเราเป็นไปได้เหลือเกินว่า มีบางคนซึ่งอยู่ภายในการดูแลของเรานั้นเขาเป็นคนที่อัลลอฮ์เกลียดและเราก็ยังอยู่กับเขา ยังรักเขา ไม่ได้แนะนำอะไรมากมายนักตามขั้นตอนของศาสนาเรารักเขานั่นแปลได้ความว่าเรารัก นั่นแปลได้ความว่าเรารัก สิ่งที่อัลลอฮ์เกลียด ไม่ถูกต้อง ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ถ้าเราอ้างว่าเรารักใครเราก็จะต้องเกลียดอะไรบางอย่าง ท่านฮัสซันบัสรีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวว่ามานิดดะอาอันนะฮูยุฮิบบุอับดัลลิลลาฮิตะอาลาวะลัม ยุบกิดฮุอิซาอัศลลอฮะตะอาลาฟะกอดกะซะบะฟีดะวาฮูอินนะฮูยุฮิบบุฮูลิลลาห์ เราอ้างว่าเรารักแต่เราไม่เกลียด ใครก็ตามอ้างว่าเขารักคนคนหนึ่งเพื่ออัลลอฮ์ แต่เขาไม่เกลียดต่อการที่คนคนนั้นปฏิบัติตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อคำสอน เป็นที่น่าเกลียด คนคนนี้ เป็นคนโกหก ดังนั้นจึงไม่อยากให้เราเป็นคนโกหกครับ อย่าเป็นคนโกหก เพราะว่าโกหกนี้นำไปสู่ขุมนรก โกหกนี้เป็นอาการของชัยฏอน ฟะกอดกะซะบะฟีดะวะฮุอันนะฮูยุฮิบบุฮูลิลละห์ มันเป็นการโกหกในคำอ้างตอนต้นว่าเขาเป็นคนรัก คนคนนั้น เพราะอะไรเพราะคนคนนั้นไปเกลียดอะไรบางอย่างแต่เขากลับไม่เกลียด อย่างนี้เรียกว่าเราโกหกในการอ้างว่าเรารักเขาเพื่ออัลลอฮ์ จริงๆแล้วคนที่เราบอกว่าเรารักดังกล่าวนั้นจะต้องเป็นคนที่เราเกลียดเพราะเขาได้กระทำในสิ่งที่อัลลอฮ์เกลียด ท่านทั้งหลายที่เคารพครับดูออกจะมีสาระ สำหรับ เนื้อหา ภายใต้สิ่งที่เราคุยกันในวันนี้นั่นก็คือเรื่องของ ความจริงอันเป็นแก่นแท้ของอิสลาม อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้นำเอาไปคิดเป็นการบ้านแล้วก็พบกันใหม่ครับ ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีความกรุณาปราณีจากองค์พระผู้เป็นเจ้าท่านจงประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์